ผัดหมี่ซั่วจ้า เตรียม ไปงานวันเกิดหลานสิบสี่ปีเนาะจ้ะหลานชายคนโตนะคะ ออลิเวอร์ ออลิเวอร์ <laughs> ภาษาไทย <laughs> คนไทยเรียกออลิเวอร์ ใช่ไหม หมี่ซั่วค่ะ ใส่แครอท ใส่กะหล่ำ ใส่หอมนะคะ ท่านมาจ้ะ นี่แหละมือเดียว มาพี่น้อง เตรียมให้หลานงานวันเกิด อืม อร่อยไม่มีกลิ่น เวลาผัดหมี่ซั่วได้จ้ะต้อง ล้างสองสามน้ำนะจ๊ะล้างน้ำเย็นนะคะ ลวกเสร็จแล้วล้างน้ำเย็นค่ะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะทานด้วยกันนะคะ